รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับ TV Thunder และอัมพลฟู้ด เสนอ At Night Variety
สวัสดีครั
สวัสดีครับเอ๊ะเดี๋ยวคุณ
บ
เยอะไปเยอะไป เอาแค่นี้พอดีพอดีพอ
อารมณ์ดีไง
ครับผม
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ At Night Variety เช่นเคยครับ ผมไซม่อน เคสเลอร์ครับ
และผมจิฟโฟ่จิราวัฒน์ครับ
ผมต้องหวัดดีแบบยิ่งใหญ่ซะหน่อยไง
อ๋อ
ต้อนรับเปิดการเปิดศักราชใหม่
โอ้โหเข้าเข้าปีใหม่ปีลิง
ปีใหม่ ครับผม
ลิงจักจักรักจริงๆอ่าลิงจุยจุยรวยจริง
จ้ะ
ๆ
ครับผม
นะครับ ใครดูรายการนี้บอกเลยว่ารวยอารมณ์ขัน
ครับ
และอิ่มท้องไปด้วยกัน
อ่าผมบอกเลยว่ามันเป็นเหมือนคลับ เป็นเหมือน community เป็นเหมือนกับชุมชน คนที่รักในการกิน
อ๋อ
คนที่ชอบในการกินแบบพวกเรา
โอ้โห
ผมบอกเลยว่ารายการ Night Variety เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปกิน
ครับ
ทั้งอาหารคาวอาหารหวาน
โอ้โห
อาหารเด็ดอาหารเจ๋งอาหารแปลก
ครับ ครับ
ต่างชาติไทยเทศกินหมด
โอ้โห
เอาเป็นว่าใครดูรายการของเราแล้วไม่หิวให้มันรู้ไปฮะ
ใช่ รายการเราเอาไปแต่ร้านอาหารที่อร่อยๆทั้งนั้น
แล้ววันนี้ผมจะพาพี่จิฟโฟ่และคุณผู้ชมเนี่ยไปกินอาหารเวียดนาม แต่บอกเลยว่าความพิเศษของมันเนี่ยเพราะเป็นอาหารสไตล์เวียดนามแบบแท้ๆ
ครับ แท้ๆด้วย
ที่มาจากต้นตำรับของเขา
ต้นตำรับ
แต่ไม่ใช่ต้นตำรับธรรมดา เป็นต้นตำรับในครอบครัวเขา ไปกินกันเลยฮะ
ไปข้างในเลยฮะ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เราอยู่ในร้าน Le Mai Ahn แล้วนะฮะ
ถูกต้องครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะคนที่นั่งข้างผมเนี่ยคือผู้จัดการร้านนี่เอง
โอ้โห
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเขาหน่อยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ดูจากลักษณะท่าทางเนี่ย แบบนี้ฮะต้องชื่อป้าแต๋วแน่ๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณ
ป้าแต๋ว
คุณถามมาก่อนแล้วอ่ะแนะนำหน่อยนี่คือป้าแต๋ว
<laughs> ครับผมเชิญ
ค่ะ
อ่า
แนะนำตัวครับป้า
สวัสดีค่ะ
อ่าอ่าถ้างั้นถามคำถามแรกก่อนดีกว่าเกี่ยวกับร้าน
ครับผมคุณไซมอนครับ
ชื่อร้านเนี่ย Le Mai Ahn เป็นภาษาเวียดนามใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมถามถึงความหมายหน่อยความหมายที่มาเนี่ย
อืม
Le Mai Ahn อะไรเนี่ย
ครับ
มันคืออะไร
คือแปลว่าอะไรฮะ
ความหมายที่มานะคะ
อ๋
ยัง
คือ
อ
ฮะ ป้ากำลังจะบอกอยู่นี่ครับคุณ
คือเป็นดอกไม้สีเหลืองอะค่ะคล้ายๆดอกเหมยนะคะ
อ๋อ
คุณยายบอกคล้ายๆดอกเหมยเลยมีสีเหลืองนะคะ
อื
อ๋อ
ค่ะ
ม แล้วร้านอาหารเวียดนามนะฮะ สูตรของเราเนี่ยมาจากไหนฮะ
คือมาจากสูตรมาจากคุณยายนะคะ คุณยายเป็นคนฮานอยนะคะ
อืม
อ๋อ
ฮานอย
เป็นคนฮานอย
ฮานอยคือแบบฮาไม่เยอะฮานอย
ฮาไม่เยอะฮานอย
แฮ่
ฮานอย
โอ้
ฮานอยฮานอยคือเมืองในประเทศ
อ่า
ใช่ค่ะ
เวียดนาม
ครับ
ใช่
เออ
ผม
ค่ะ
มาจากคุณยายคุณยายคุณยายเป็นคนฮานอยเป็นคนเวียดนามแท้ๆอ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นคนเวียดนามแท้ๆค่ะ
เขาไม่
จริงๆแล้วนะคะ อาหารทุกเมนูนี้เป็นอาหารในครอบครัวของเจ้านายนะคะ
อ๋อ
คือเป็นอาหารที่ทำทานในในครอบครัวของนายนะคะ
อ๋อ คือทุกวันนี้เขาก็ยังกินแบบนี้อยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็สาขาแรกของเราคือที่เซ็นทรัลชิดลมอะค่ะ
เซ็นทรัลชิดลม
อ่านั่นสาขาแรก
เป็นเป็นฟาสต์ฟู้ดสมัยก่อนเป็นฟาสต์ฟู้ดอยู่เลยนะคะ
อืม อ๋อ
อันนี้เป็นสาขา
อันนี้เป็นสาขาใหญ่ค่ะ
สาขา
เป็นสาขา
สาขา
ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ของร้านเราค่ะ
ทุกวันนี้มีกี่สาขาฮะ
ทุกวันนี้ก็จะมีที่ที่นี่นะคะ แล้วก็เซ็นทรัลชิดลมเซ็นทรัลบางนาค่ะ
เซ็นทรัลชิดลม เซ็นทรัลบางนา
แล้วก็ที่ร้านโดยเฉพาะที่ศิริราชเป็น take home อะค่ะ
อ่
อ๋อเป็นที่ห้องกลับบ้า
แพ็คเป็นกล่อง
า
นนะ
ค่ะ
ได้ข่าวมาว่าที่เนี่ยนะไม่ธรรมดาคุณเห็นผักนี่ไหมผักพวกเนี้ย
ครับ ยังไงครับคุณไซมอน เห็นครับเนี่ยครับ
เดี๋ยว
ครับผมเห็นครับ
<laughs> ไม่ใช่ผักอย่างนั้น
อ๋อครับ
ผมหมายถึงผักใบเขียวเนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยเขามีสวนของตัวเองปลูกเอง
ผักใบเขียว สวนผัก
ใช่ค่ะ
เพาะเอง
ผมต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าอาหารเวียดนามนะส่วนใหญ่จะมีพวกผักเนี่ยแก้มอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่
แก้มจะทุกเมนูเลยนะฮะ
ครับผม
ร้านร้านเราเป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพ
อ๋อ
อ๋อ healthy
ควรจะปลูกผักให้ลูกค้าทาน
อ่ะงั้นพูดถึงเมนูก่อนก่อนเราจะไปกินกัน
ได้เลยครับ เมนูครับ
เมนูเด็ดๆเลยดีกว่าที่เนี่ยถ้าคุณมาที่ร้านเนี้ยแล้วผมบอกเลยว่าแบบคนอยากมากินเนี่ยต้องมากินอะไร
ทางร้านเรา อืม
ก็จะเป็นแหนมเนืองนะคะ
แหนมเนือง
อันนี้แน่นอนเลย
ค่ะแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าความพิเศษของเราก็คือหมูเนี่ย
ครับ
เราจะไม่ผสมแป้งนะคะ
ครับ
จะไม่มีสารบอแรกซ์ค่ะ
โอ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่พิเศษสุดของเราก็คือเราจะย่างด้วยเตาถ่านอยู่เลยนะคะ
้ ครับ ย่างเตาถ่าน
ย่างด้วยเตาถ่าน
ค่ะ คือสมัยนี้
หมายถึงว่าหมายถึงเนี่ยย่างด้วยเตาถ่าน
อาจจะไม่ค่อยเคยเห็น ค่ะกลิ่นหอมค่ะลองลองเลย
มันจะมีกลิ่นหอมนะฮะเอาง่ายๆว่าถ้าหมูที่มันย่างผ่านเตาถ่านเนี่ยมันจะมีกลิ่น
สีเขาจะเหลืองทองด้วยค่ะ
สีเหลืองทองแล้วก็มีกลิ่นของของไม้เวลา
ใช่
อ๋อ
ของของควันไฟ
ย่าง อ่ะควัน
อืมอืมอืม
ลมควัน
ไฟเนี่ย
อืม
ลมควันค่ะ
ลมควันน่ะคุณมันจะหอมครับ
อันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะทอดสูตรคุณยายนะคะ
ปอเปี๊ยะทอดสุคุณยาย
สูตรของคุณยาย
ค่ะ
นะครับ
ไส้ข้างในก็จะเป็นหมูสับนะคะมี
หมูสับ
เป็นหมูสับ
เห็ด มีกุ้งค่ะ
เห็ดกุ้ง
ค่ะ
หมูสับ
เวลาทอดร้อนๆจะหอมมากเลย
อ่
หอมกรอบ
ค่ะกรอบ
า
ด้วย
ใช่ค่ะ
นี่นี่ยังนี่ยังกรอบอยู่เลย
ใช่ค่ะ
ครับใครมาที่ร้านนี้ต้องสั่งเมนูนี้แน่นอน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
นะครับ
เป็นสูตรจากคุณยายด้านนู้นแล้วครับด้านคุณ
ค่ะ
ครับด้านนี้ฮะ
จิฟโฟ่
ด้านด้านนี้จะเป็นข้าวผัด Le Mai Ahn นะคะ
ข้าวผัด Le Mai Ahn
ข้าวผัด
อันนี้
ส่วนส่วนผสม
เวียดนาม
เวียดนาม
เนี่ยของเรามีอะไรบ้างฮะข้าวผัด
ส่วนผสมที่ไม่เหมือนชาวบ้านก็คือ
ครับ
มีผักกาดดองนะคะ
ผักกาดดอง
หมูกะปิ
หมูกะปิ
มีกุ้ง แล้วก็มีหมูยอนะคะ มัน
อ่า
ผัก
จะมีผักพื้นบ้าน
พูดถึงผัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีผักพื้นบ้านด้วยคุณ
ด้วย
อ่า
ผักพื้นบ้านเดี๋ยวขอแนะนำผักพื้นบ้านหน่อยนะฮะ
ค่ะ ผักพื้นบ้านขออนุญาตนะคะ
ครับ
ที่ร้านเราจะมีผักพื้นบ้านไว้เสิร์ฟลูกค้าก็คือจะมี ตำลึงหวานนะคะ
ตำลึงหวานโอ้ตกใจเลยฮะตำลึงหวาน
ค่ะตำลึงหวานมะตูมแขกนะคะ
ครับผม มะตูม
อ่า
มะตูมแขก
แขก
แล้วก็มีผัก
โอ้โห ครับ
อะไรครับอ่าผมช่วย
มีคัสตาร์ดค่ะ ทางเราก็จะเสิร์ฟมาให้ลูกค้า เพราะว่าลูกค้ามาทานที่นี่ก็คือจะได้ทานผักหลากหลายนะคะ
อืมเอาเป็นว่าช่วงหน้าไปกินกันดีกว่าครับผม
เออ ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าแต๋วครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแอบยิ้ม
น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย Vios All Time Friend
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะกลับมากับอาหารเวียดนามเต็มโต๊ะเลยครับผม
ครับผมโอ้โหเต็มไปหมดเลย
เมื่อกี้บรรยายไปแล้วว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมาพูดทบทวนสักนิดนึงก่อนจะกิน
ครับผม ได้ครับเผื่อคุณผู้ชมเพิ่งเปิดช่องมา
เอาฝั่งของพี่เลย
ฝั่งนี้ครับนั่นก็คือข้าวผัด Le Mai Ahn นั่นเอง
ครับอันนี้ก็แน่นอนนะฮะ
นะครับ แหนมเนือง
แหนมเนือง
แหนมเนืองครับผม
ใครใครก็เคยกินที่ไหนก็มีแต่มันมันพิเศษตรงที่ว่าของเราเนี่ยเป็นสูตรจากคุณยายจากที่เวียดนาม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับและที่สำคัญครับหมูของเราเนี่ยย่างผ่านถ่านนั่นเองครับ
ครับ ย่างด้วยเตาถ่านครับ
อ่าย่างด้วยเตาถ่านนะครับ
ย่างด้วยเตาถ่านเพราะฉะนั้น
กลิ่นหอม
กลิ่นกลิ่นมันจะดีกว่าปกติ
แน่นอนครับ
อ่าอันนี้ความพิเศษของมัน
ครับ ครับ
อ่าส่วนอันนี้ฮะเป็นปอเปี๊ยะคุณยาย
อื
อ่าเป็นปอเปี๊ยะคุณยาย
ม ทอดด้วยกรอบๆเลย
ถูกต้องครับ แล้วก็นี่ก็น้ำจิ้มวิธีการกินก็ง่ายๆโอเคแล้วก็เอาแป้งใส่ลงไป
อืม ครับ นี่ใส่ลงไปในน้ำนะครับแช่ก่อน
ปึ๊บแต่จริงๆอ่ะก่อนอัดรายการเนี่ยผมแช่ไปแล้วประมาณสองแผ่นเพื่อจะได้กินได้เลย
ครับ อ๋อ คือ บ่งบอกเลยว่าหิวมาก
อ่ะนี่ของคุณ
นี่อ่าโอเค
เอาแล้วนะ
เอาเลยคุณกินเลย
อืม
เป็นไงครับคุณไซมอน
อร่อยอะ
นี่ ของคุณห่อแบบนั้นใช่ไหม
น้ำจิ้มมันจะเผ็ดๆหน่อย
เผ็ดๆหน่อยใช่ไหมความหอมของหมูเนี่ยมันชัดมากน้ำจิ้ม
อ่า
เอาตรงๆเลยไหม รสชาติไม่เหมือนร้านอื่นเลย
อร่อยมาก
อันนี้อันนี้คือใช่อ่ะ
เอาจริงๆ โคตรอร่อยอะ อ่ะเขาบอกว่าอันเนี้ยอันนี้ไว้ทีหลังอันนี้เป็นอันนี้เป็น signature เพราะเป็นข้าวผัดของร้านเลย
ครับ
เดี๋ยวเราจะมานี้ก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นปอเปี๊ยะทอด เขาบอกความอร่อยของมันคือการกินที่ร้านมันจะกรอบ
อืม อืม
คือเอากลับบ้านเนี่ยเขาบอกว่าความกรอบมันจะลดน้อยลงหน่อย
มาลุยดีกว่าคุณไซมอน
อ่ะ อ่ะมาตักเลยตักเลยมา
คุณไม่ตักให้ผมสักคำเลยเหรอเนี่ย
ตักเลยตักเลย
ผมตักมาสองคำเลยแล้วกัน
อร่อย
อร่อย
ไม่ต้องมีผักเลย อืมกรอบ
<laughs> กรอบ
กรอบหวานหอมอร่อย
เหรอ
อืมนี่คือ
คุณกินคนเดียวคุณไม่แบ่งผมเลย
นี่คือนิยาม ของปอเปี๊ยะทอด
กรอบ อร่อย
กรอบหวานหอมอร่อย
กรอบหวานกรอบหวานหอมอร่อย
อืม
ชิมบ้าง นี่นะ
อืม
อืม กรอบ
ใช่ ถ้าใครมากินผมบอกเลยนะ เมนูตั้งแต่ลองมาเนี่ย
ครับ
มันอร่อยทุกอย่างเลยนะ ยังไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยนะ
ใช่ ใช่
เป็นเหมือนแบบ แล้วเราไม่เคยกินอะไรรสชาติประมาณนี้ด้วยนะ
ครับ
ผมก็เคยกินปอเปี๊ยะทอดมาเยอะ
ครับ
แต่รสชาติแตกต่างนะ
อ่ะ
แล้วก็กรอบกว่าด้วย
กรอบมาก
อืม
ความเผ็ดของพริกไทย
อืม
เด่นมากอันนี้
อืม มันใส่พริกไทยเยอะแต่จริงๆผมไปสนใจเรื่องกรอบเป็นพิเศษเลยนะว่าเขา
ใช่ ของผมนี่มาพริกไทย
อืม
หอมความหอมแล้วก็รสชาติเผ็ดของพริกไทยมา
อืม
ได้นะ
อร่อยอะอร่อยมาก
คือมาต้องสั่งเลยอ่ะผมบอกเลย
เป็นเลย โอเค อ่ะ เอาเป็นว่าเรามากินข้าวผัดดีกว่า อ่า ข้าวผัด อันนี้เขาบอกว่าความพิเศษอยู่ตรงที่ว่ามันมีผักกาดดองอยู่ในนี้
ครับ เห็นหน้าตาก็น่ากินนะเพราะมีหมูยอด้วยพี่ชอบกินหมูยอมาก
รออะไรอ่ะ
รออะไรครับกินเลยครับผมอ่า
จัดสิครับ เอาแล้วนะ
อืม <coughs> นี่หมูกะปิด้วยนะหมูสับผัดกะปิ
ปึ๊บ อ่าเขาบอกว่าที่เวียดนามมีกะปิ
ครับ
อ่า ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
กะปินี่คือทำมาจากเคยเคยคือกุ้งตัวเล็กเอามาทำกะปิ
อ่า
ที่บ้านยายผมทำกะปิ
อืม
อ่าให้คุณชิมก่อน ว้ามว้าม
อืม
เป็นไง ว้าม รสชาติเดี๋ยวแป๊บนึงรอผมกินบ้างเนี่ยคุณ
อร่อยอ่ะ
คุณไม่รอเลยอ่ะคุณกินไม่รอ
อืม อืม
เป็นไงไซมอนบอกเขาไป
อร่อยมาก ผมบอกเลยว่าเด็ดจริงๆ
ผมลองมั่งดีแฟร์
อืม อืม
อืม กลิ่นกะปิ หอม พริกไทยอีก เอ่อผักกาดดองอีก
อืม
พริก
อร่อยมาก
ข้าวกันอร่อย
อร่อยมาก
อร่อย
อ่ะ โอเค เอาเป็นว่าทั้งสามเมนูนะ ผมบอกเลยว่าเด็ด เอาว่าผมชอบทุกเมนูเลย แตกต่างกันมาก
ที่สำคัญใครมาร้าน
ครับ
กลัวว่ากินแล้วแบบอยากจะเอาไปที่บ้านกินด้วย
อืม
ไม่ต้องห่วงครับนี่ครับเรามีแบบแพ็คกลับบ้านให้ด้วย
อ๋อ
นี่คือแหนมเนืองนะครับห่อให้เสร็จเรียบร้อย
อ่ะ โอเคเก็บไป
ลองมาเก็บไปนะ
อ่ะ เก็บไป
เก็บไปนะฮะ
อ่ะ เอางี้พี่จิฟโฟ่
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมที่ดูและอยากจะกินอาหารสไตล์เวียดนามแบบแท้ๆ เอาเป็นว่าสไตล์แท้ๆของทางบ้านของคุณยายเขาด้วยนะของเจ้าของร้านเนี่ย
ครับ
มากินได้ที่ไหนครับผม
มาที่ร้าน Le Mai Ahn นะครับตั้งอยู่ที่ถนนสามเสน
อืม
นะครับตรงข้ามกับวัดเอี่ยมวรนุชครับ
ตรงข้ามนี่คือแบบ
ตรงข้ามกันเลยแบบว่าไม่มีเยื้องๆเป๊ะๆมากคือใครมาไม่ถูกเนี่ยพิมพ์ใน
เป๊ะเลยนะ อ่า
Google Map ได้เลย
อ่า
นะครับว่าวัดเอี่ยมวรนุชปั๊บมาตรงวัด
ก็วิ่งตามแล้วเขาจอดในวัดเลย
ตามจอดในวัดจอดรถในวัด
เดินตรงข้ามมา
แล้วก็มาที่นี่แต่บอกกันเลยว่าร้านเราเปิดเนี่ยสิบโมงถึงสองทุ่มครึ่งแต่ว่าหยุดเสาร์แรกของเดือนครับ
เวลาเปิด อืม เอาเป็นว่าช่วงหน้าฮะ ผมจะพาพี่จิฟโฟ่เนี่ย ไปกินอาหารสไตล์แบบฝรั่งบ้าง เคยกินไหมขนมปังฝรั่งเศส
ใช่ ฝรั่งเศสแน่นอนใหญ่ๆอร่อย
แต่เป็นสัญชาติเกาหลี
เฮ้ย
งงอะเด
ขนมปังฝรั่งเศสแต่สัญชาติเกาหลี
ช่วงหน้าฮะ เดี๋ยวไปกินกัน
ลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะกลับมาพบกับ
ครับ
At Night Variety ในช่วงเติมความหวานกันสักหน่อยนะฮะอย่างที่ผมบอกไป
โอ้ยมัน
ผมพาคุณผู้ชมและพี่ชายผมเนี่ยมาเติมความหวานที่
ครับ
La Montee
La Montee
ครับ
โอ้โห
ผมจะบอกเลยขนมปังฝรั่งเศสที่เนี่ย เด็ดมาก
เด็ดยังไง
ทั้งยาวและใหญ่
เฮ้ยยังไง
วัง
โอ้โห
ว้าว
โอ้
ว้าว
โอ้ขนาดนี้สาวต้องมาแล้ว
ว้าว ตามมา
แทมแทมแทมแต่ตะแดมแต่ตะแดมแต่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 โอ้ยมันเดียว พอเถอะโอ้ยลุกพิธีกรสุดหล่อของเราแม่กลายเป็นตลกโปกฮาไปได้ตายแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเติมความหวานกันหน่อยนะฮะแล้วผมจะไปจัดเจ้าตัวเนี้ย
จัดเลยเหรอ
จริงยังมีอีกหลายอย่างที่น่ากินด้วยนะ
โอ้ พี่ไม่รอพี่ไปดีกว่า
ตาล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 
มอนร้านปิดว่ะ
ไม่ไม่เปิดออกเปิดออกเปิดออก
เปิดออกเปิดยังไง
เออเออเฮ้ย
มันดันเข้าอย่างนี้
เอาละครับคุณผู้ชมฮะกลับมาแล้วกับ
ครับ
At Night Variety แล้วผมบอกเลยว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมโปรดปรานมาก
อืม ครับผมผมเชื่ออย่างนั้นครับ
ผมกินเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเอ่ออันนี้เขาแบบถูกใจผมเลยนะ
ครับยังไงฮะ
เนี่ยผมซัดได้แบบ
ไอ้นี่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 เขาให้คุณกลับบ้าน
เอาจริงเหรอ
กระเช้านี่ทั้งกระเช้าเลยให้คุณกลับบ้าน
อ่ะงั้นผมไปละ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นคุณทำงานก่อนนะตอนนี้ถึงเวลาทำงานแล้วคุณไซมอนถึงแม้ว่าจะเป็นของโปรดคุณก็ต้องแนะนำคุณผู้ชมก่อนว่าเราอยู่กันที่ไหนแล้วก็เมนูอะไร
อ่ะ La Montee ครับ
La Montee
ครับ
ครับ
ที่บอกว่าเป็นสไตล์เกาหลีเพราะว่าเจ้าของเป็นคนเกาหลีด้วย
อ๋อ
อ่า และเขาไปเรียนที่ฝรั่งเศสที่ที่คุณเคยไปเรียนอ่ะ
เฮ้ย อ๋อฟรัง
ที่ฟรัง
ฟรังทน
ฟรัง ฟรังตัว
ครับ
เขาไปกิจกรรมที่ต่างประเทศในกิจกรรมที่คนชอบมากๆ adventure นี่คือปีนปีนเขา
โอ้ยปีนเขาอยู่แล้วอย่าอย่าว่าแต่ปีนเขาเลยเนี่ยข้างบ้านผมยังปีนเลย
คุณเคยไปปีนไหม
<laughs>
อ่าคือเขาไปปีนเขาและคำว่า
ว่างๆก็ปีน ครับ
La Montee เนี่ยมันแปลว่าจุดสูงสุดจุดแบบบนยอดอ่ะ
อ๋อขึ้นไปบนเขาสูงสุดก็เรียก La Montee
ครับ
อ๋อ
เป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วมันเป็นคำที่พอฟังแล้วมันสวยมันมันสวยหรูแล้วมันรู้สึกดีมันเหมือนกับ
ครับ รู้สึกดี
มันเหมือนกับเราจะพาสิ่งที่สูงที่สุดมาให้คุณอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ดีที่สุดนี่คือจุดสูงสุดอ่ะ
โห
เออ
ขนมปังร้านนี้นะครับ
ครับ
แป้งเนี่ยทำมาจากเอามาจากที่ประเทศฝรั่งเศส
ครับ
คือเอาง่ายๆว่าคุณกินรสชาติที่นี่กับที่ฝรั่งเศสรสชาติเดียวกัน
อ่า
อย่างแน่นอน
จริงเหรอ
ใช่ครับและขนมปังที่เป็น signature ของร้านนี้คือขนมปังบาเก็ต เป็น signature เลย
อืม
สุดยอดจริงๆและที่สำคัญครับการหมักการอบของขนมปังบาเก็ตของเราเนี่ย
อืม ครับ
ใช้ระยะเวลาครับสามสิบชั่วโมง
เดี๋ยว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 สามสิบชั่วโมงเขารวมแบบว่ารวมทุกขั้นตอนรวมส่งรวม
ใช่ใช่ใช่รวมรวมหมักด้วยรวมหมักรวมทำการอบด้วย
อ่ารวมผสมยีสต์แล้วรวมแบบอะไรแล้ว
สามสิบชั่วโมงใช่ สามสิบชั่วโมงเรียกว่าพิถีพิถันเลยทำให้รสชาติ และก็ขนมปังของเราเนี่ยกรอบนุ่มแล้วก็อร่อย
อ่า อ่ะโอเคงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวแนะนำก่อนว่ามีอะไรกันบ้าง
ครับผม นี่ที่อยู่ด้านหน้าครับผมขออนุญาตแนะนำ
ครับ
นี่คือขนมปังบาเก็ตและสิ่งที่เห็นอยู่คือแฮมชีสเลยรวมกันเป็นแฮมชีสบาเก็ตครับ
อ่ะ อันนี้อันนี้เป็นครัวซองอัลมอนด์
โคซองอัลมอนด์และนี่ด้านหน้าผมครับนี่เห็นอยู่นี่คือนี่คือ
อ่า
snowball
snowball
อ่าก็คือ
ก็นี่มาเป็นลูกบอลเลย
ใช่มาเป็นลูกบอลเลยฮะเอ้าแล้วฝั่งคุณล่ะครับคุณไซมอน
อ่าฝั่งผมไม่โคซองยกชุดเลย
โอ้ยบ้าน้ำสิครับน้ำดื่มเครื่องดื่มนี่คุณ
อ๋อผมเนี่ยเป็นน้ำแอปเปิลเลมอนโซดาอ่ะ
ผมงั้นมาลุยกันก่อนอันแรกเลยดีกว่า
อันแรกเลยเขาบอกว่าให้ลอง signature ของเขาก่อน
นั่นก็คือ
อันนี้ก็เลยแฮมชีส
แฮมชีส
อ่า
บาเก็ตนั่นเอง
อ่าจัดไป
มา ลุยครับคุณไซมอน หอมกรอบนอกนุ่มใน
อืม แล้วก็ตัวแฮมอ่ะ มันเหมือนเบคอนเลยอ่ะ
อืม
มันมันหวานหวานมันมันอ่ะ
เหมือนกิวมา
อืม อร่อยมาก
ชีส
มา
ครับ
พักก่อน
เอาพักก่อนโอเคได้ได้
เดี๋ยวเราเจอ โคซองอัลมอนด์ก่อน
มา
บรรยายหน่อยมันอร่อยอ่ะก่อนผมจะกินคุณบอกสิว่าการกินขนมปังของคุณวันนี้มันรู้สึกยังไง
อร่อย
มันรู้สึกไงกับผมเนี่ยเป็นคนชอบขนมปังอยู่แล้วผมกินอันไหนก็ได้เนี่ยผมอร่อยหมดเลยคุณบอกหน่อยว่าคนที่ไม่ค่อยกินขนมปังแบบคุณน่ะ กินร้านเนี่ยแล้วรู้สึกไง
รสชาติมันอร่อย
อืม
หอมหวานมัน ลงตัวมาก
อืม
หอมอัลมอนด์ เนี่ย
มีครีมข้างในด้วย
หวานมีครีมข้างในหวานมัน
ดีเลยเยี่ยม
ขนมปังอร่อยด้วย
ก็เขาขายขนมปัง
เฮ้ยอร่อย
บนจุดสุดยอดเลยนะ
ครับ La Montee
La Montee
เป็นเป็นเขาอยู่เฮ้ย La Montee
La Montee
อืม
บรรยายนี้ซะหน่อยไหมคุณผู้ชมที่เป็นผู้หญิงเขาอาจจะอยากรู้ว่า
อ๋อ โอเค
Snowball เนี่ยรสชาติเป็นยังไงเขารอกันอยู่
คุณเข้าใจว่ากำลังเงี้ย
คุณคุณเห็นผู้หญิงไหมเขามองกันอยู่ว่ามันรสชาติเป็นยังไง
อ่ะ ไหนไหนไหนผู้หญิง
นู่นนู่นนู่น
อ๋อนั่งดูอยู่ที่บ้าน สวัสดีครับคุณผู้หญิงนี่มาดูมาดูผมจะทาน snowball ให้กิน <laughs> ทาน snowball ให้ดูมา อ่า
อืม
รู้ป่ะตอนแรกที่พี่เขาบอกว่า กะทิกับนมเนี่ยปั่นรวมกัน ผมคิดในใจนะ จะกินได้เหรอ คำตอบคือได้เพราะว่ามันหวานมันกลมกล่อมไม่ได้หวานแบบเฉียบ
อ่า
เฉียบไม่ได้หวานเฉียบอันนี้หวานพอดีพอดี
อ่าแปลว่าเฉียบ
เฉียบมากคุณผู้ชม
อีกสักชิ้นแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพอก่อนไหมคุยกับผู้ชมก่อนไหมโอ้โหไม่พอไม่ทันใจ ไซมอน
หืม
กินเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมก็อยากกินแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับถ้าอยากทานแบบไซมอนนะครับ
ครับ
มาได้เลยครับที่นี่ครับอยู่ที่ถนนนะครับเศรษฐศิรินะครับเยื้องๆกับสถานีรถไฟสามเสนนั่นเองแต่ว่าใครไม่ไกลแถวนี้ไปได้อีกหนึ่งสาขาครับนั่นอยู่ที่ที่ไหนครับที่ไหน
อืม ครับ มีสองสาขา สุขุมวิทยี่สิบสี่
สุขุมวิทยี่สิบสี่
เวลาเปิดปิดเจ็ดโมงสามทุ่ม
โอ้โห แจ่มมากนี่และที่สำคัญนะคุณผู้ชมท่านไหนครับที่รู้ว่ามีร้านดีๆร้านเจ๋งๆนะครับแนะนำเรานะมาที่ที่แฟนเพจครับที่ไหนครับคุณไซมอน
ครับ เปิดคอมพิวเตอร์ฮะและพิมพ์ Facebook slash at night variety ครับผม
อ่า โอ้โหเข้าไปกดไลค์ด้วย follow กันเลยแอะ
ครับผมก็พิมพ์บอกเลยว่าไม่ชอบคุณจิฟโฟ่เพราะอะไร
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ชอบเถอะชอบเถอะนะว่าแล้วนะ <laughs> ว่าแล้วนะเดี๋ยวเขาพาไปกินของอร่อยจะได้อ้วนๆจ้ำม่ำแบบเขา
อ่ะ
อืม
เอาเป็นว่าวันนี้พวกเราสองคนหมดเวลาสนุกเพียงเท่านี้ฮะกลับมาพบพวกเราสองหนุ่ม
ครับ
At Night Variety ได้ใหม่ทางช่องห้าแห่งนี้ทุกวันอาทิตย์ห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ